เก้า นักปีนเขาหนีตายออกจากเต็นท์กลางดึก โดยไม่ใส่รองเท้า อะไรทำให้พวกเขากลัวสุดขีดได้ขนาดนั้น นี่คือคดีปริศนาตำนานของรัสเซีย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า กลุ่มนักปีนเขาที่เชี่ยวชาญ จู่ๆก็หายตัวไป พอทีมกู้ภัยไปเจอก็ต้องช็อก เพราะเต็นท์ถูกกรีดจากด้านใน เหมือนพวกเขาพยายามหนีอะไรบางอย่าง ศพถูกพบกระจายกันไป บางคนกะโหลกแตกร้าวเหมือนโดนรถชน แต่ไม่มีรอยแผลภายนอกเลย และที่พีคที่สุด เสื้อผ้าบางคนมีสารกัมมันตภาพรังสีด้วย ผ่านมากว่า หกสิบ ปี ทฤษฎีมีเพียบ ทั้งเอเลี่ยน การทดลองทางทหาร หรือสัตว์ประหลาดเยติ แต่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครฟันธงได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า คืนนั้นเกิดอะไรขึ้น ถ้าเป็นคุณคิดว่าหนีอะไร พิมพ์มาคุยกันครับ และฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามคอนเทนต์คุณภาพแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ